สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่มิถุนได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม คือชาวราศีมิถุนตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วน วันนี้เอฟเลือกไพ่ชินวานะคะทาโร่นะคะ มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆเขาไม่มีกล่อง แบบเป็นรูปไพ่นะคะ เป็นกล่องไม้มา เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยค่ะ เอฟเปิดไพ่ตามแบบ 12 ภพเรือนนะคะ ตามหลักจักรราศี ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมิถุน จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกตัวตนได้ไพ่ Six of Pentacles โชคชะตาที่ได้รับการเกื้อกูลอุปถัมภ์นะคะ แล้วดูทรัพยากรหล่นเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวนะคะ ไพ่ใบที่1มีความหมายถึงแรงบุญหนุนส่งนะคะ ได้รับบุญหนุนส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับสิ่งที่น่าพึงพอใจ สิ่งที่คู่ควรทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ เกณฑ์ที่ดาวพระอาทิตย์คู่กับดาวพฤหัสบดี ในเรือนลัคนา นะคะ เป็นคู่มิตรใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับผล มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ มีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งของที่พึงพอใจ แล้วก็ใบที่2ได้ไพ่6ดาบนะคะ 6ดาบแปลว่าการเดินทาง 6ดาบแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล การเงินของชาวมิถุนจะดีนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะได้รับทรัพย์มาในแบบ สิ่งที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา สิ่งที่มาจากเงินที่ได้มาจากที่อื่นนะคะ เงินที่ได้มาจากแหล่งอื่นๆนะคะ ทรัพย์จะมาหาคุณนะคะ รายได้ ของคุณจะทำให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทาง หรือไม่ก็ใช้จ่ายเงินไปกับค่ารถนะคะ อาจจะซ่อมรถหรืออาจจะ อาจจะ ทำเงินจากการ แก้ไขปัญหาอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าไพ่6ดาบแปลว่าการลี้ภัยแล้วก็การออกจากปัญหาและการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับเงินมาจากการเปลี่ยนแปลง นะคะ มาจากการเปลี่ยนแปลงชีวิต คือบางท่านหมายถึงมีผู้ support อุปถัมภ์อยู่ไกลๆ หรือค้าขายกับต่างถิ่นแดนไกล ทำงานออนไลน์ได้ดีมากนะคะ ยังไงไพ่การเงินขึ้นมาตั้งแต่แรกย่อมได้เงินที่ดีนะคะ แต่บางท่านแปลว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะได้ทรัพย์ จากการออกจากที่ใดที่หนึ่ง บางท่านเปลี่ยนงานใหม่ได้เงินชดเชย ได้เงินค่าสินไหมนะคะ ได้เงินครบกำหนดอะไรบางอย่าง หรือเป็นเงินที่ตอบแทนสำหรับการเดินทาง หรือว่าการออกจากงาน ออกจากความสัมพันธ์ หรือว่า เปลี่ยนแปลงเส้นทางของชีวิต และจะได้เงิน support แบบนั้นนะคะ ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การถูกอุปถัมภ์ซะมากกว่านะคะ หรือการทำงานออนไลน์จะรุ่งมากนะคะ มาดูต่อค่ะ ใบที่3ได้ไพ่ราชาถือดาบค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนที่3นะคะ ตอนนี้กุมลัคนาชาวมิถุนอยู่เป็นราชาโชค ต่อให้ย้ายก็ย้ายไปเป็นมหาจักรในเรือนการเงินนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่ใครๆก็ต้อนรับนะคะ หรือว่ามิตรสหายจะเข้ามาเกื้อกูลคุ้มครอง ราชาถือดาบคือคนที่ถูกเคารพ คือคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ สิ่งแวดล้อมของคุณจะรายรอบไปด้วยคนที่น่าเชื่อถือและพึ่งพาได้นะคะ คุณจะได้รับการเมตตา คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพื่อนฝูง หรือบุคคลที่ดูมี วาสนาที่ดีๆ บารมีที่สูงๆนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องและทำงาน ร่วมกันกับคนที่ดูมีหน้ามีตาทางสังคมก็ได้ค่ะนะคะ หรืออาจจะได้เจอเพื่อนฝูงที่ เป็นคนที่มีศักยภาพสูงนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่ ที่สานต่อจากความเป็นเพื่อน และคู่ของคุณค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองมากๆเลย เดือนที่4ได้ไพ่2ไม้เท้าบางคนย้ายบ้านนะคะ จริงๆนั่นแหละบางคนอาจจะได้เงินจากการย้ายบ้าน <laughs> หรืออาจจะได้เงินมาจากการเป็นนายหน้า นะคะ นายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดิน หรือบางท่าน อาจจะได้เที่ยวนะคะ บางท่านเดินทางย้ายบ้านโยกย้าย แต่บางท่านก็แปลว่าไปเที่ยวแล้วไกลจากบ้านนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมบางท่านก็ไปอบรมสัมมนาเพราะว่าเรื่องงานก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกับครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นผลมาจากพระพุธเดินหน้าถอยหลังพระพุธเป็นดาวประจำเรือนที่ 4ด้วยนอกจากเป็นดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะ แล้วเขาเดินรวนเรนะคะ เข้าออกเข้าออกเรือนการเงินและเรือนประจำตัวนะมันก็จะมีเหตุที่คุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ไม่นิ่งนะคะ หรือมีเกณฑ์วางแผนชีวิตใหม่นะคะ ใบที่ 5 ค่ะ ใบที่ 5 ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาในเรือนบุตรบริวารบุตรบริวารดีมาก ทำงานร่วมกับผู้อื่นที่มีอายุน้อยกว่าเข้าขากันดี ได้รับการส่งเสริมจากบุตรบริวาร หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาทักทายนะคะ เพราะว่าเรือนที่ 5 เรือนปุตตะบางทีแปลว่ามีแฟนนะคะ มีแฟนมีคนรักเข้ามานะคะ หรือช่วงนี้คุยกันอะไรกับคนรักก็เข้าใจกันดีมากๆเลยนะคะ มีความร่าเริงมีความเบิกบานต่อกันนะคะ ในเรือนที่ 6 ได้ไพ่10 ดาบ ถ้าหากว่าคุณมีชีวิตประจำวันเช่นไรคุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวัน ให้ตัวเองเข้าสู่ การดูแลตัวเองมากขึ้น การจัดระเบียบการกินอยู่ เพื่อที่จะ บูรณภาพสุขภาพ ฮีลลิ่งตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะมีอาการเจ็บป่วยในช่วงที่ผ่านมาทำให้ตัวเองต้องจัดระเบียบอย่างสำคัญในเรื่องของการดูแลตัวเอง จัดการกินการอยู่การหลับการนอนให้ลงตัวและสมดุล work life balance กันให้สมดุลกัน นะคะ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอะไร ก็อาจจะแปลว่า เฉพาะบางคนนะคะ สิ้นสุดบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ยังอยู่ในช่วงเวลาของการแบบยักย้ายถ่ายเท สิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตของคุณ จะได้ ลี้ภัยหรือว่าเปลี่ยนแปลงชะตาอย่างสำคัญนะคะ แล้วเข้าสู่ช่วงในการเข้าสู่ช่วงที่ชีวิตของตัวเองจะได้วางแผนชีวิตระยะยาวโดยมีตัวเองเป็นสำคัญค่ะนะคะ จากนี้ไป The World The World ในเรือนปัตตนิคู่ครองและความรัก บางท่านมีคู่มาจากต่างถิ่นต่างแดนจริงๆนะคะ บางท่านก็เป็นชาวไทยด้วยกันที่อยู่ไกลกันนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ หรืออาจจะได้คู่ที่มีความ เรียกได้ว่ามีความ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ผ่านชีวิตมาเยอะนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วก็สิ้นสุด เพราะว่า The World บางครั้งอ่านว่าสิ้นสุด นะคะ สิ้นสุดเรื่องเดิมเพื่อเริ่มต้นเรื่องใหม่ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความสัมพันธ์มาแล้ว แล้วก็มาลงเอยที่คุณการ end up ลงเอยกันที่คุณนะคะ หรือบางท่านแปลว่าสิ้นสุดความสัมพันธ์เดิม เข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ที่เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงแล้วนะคะ ผู้ใดที่มีปัญหากันอยู่แล้วเป็นคู่ที่ใช่นะคะ แต่ว่ามีปัญหาเพื่อให้ต่างคนต่างเติบโตและพัฒนา เข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะ แสดงว่าสิ้นสุดปัญหาเดิม เข้าสู่ เวลาที่แบบปลอดโปร่งโล่งสบายในความสัมพันธ์ในความรักนะคะ เหมือนคนรักนั้นน่ะ เปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าหากันกับคุณได้ดีมากในช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ เหมือนเรื่องราวที่ แสงสว่างในความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นค่ะ Three of Pentacles 3เหรียญบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ทำงานอะไรแปลกๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ทำงานอะไรแปลกๆ มีเกณฑ์ที่มีงาน ที่ไม่เคยทำมาก่อนเข้ามาหาตัวนะคะ แล้วก็ทำได้ดีมาก สำเร็จ <laughs> จะพูดว่าสำริดบวกสำเร็จ สำริดผลอันยิ่งใหญ่นะคะ รุ่งเรืองได้แบบไม่คาดคิดเลยนะคะ หรืองานที่ผู้อื่นทำไม่ได้ พอเอามาให้คุณคุณทำได้ดีมากนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่า ได้งานใหม่ออกจากงานเดิมแล้วเซ็นสัญญาเนี่ยเข้าทำงานในที่แห่งใหม่ที่สวัสดิการรายได้อะไรดีกว่าเดิมนะคะ จะทำให้ฐานะของคุณรุ่งเรืองกว่าเดิมอย่างแน่นอน บางท่านอาจจะแปลว่า ได้ทำงานการกุศลในช่วงนี้นะคะทำงานการกุศลทำงานสาธารณประโยชน์นะคะ นี่แหละที่บอกว่าสิ่งแวดล้อมของคุณมิตรดีสหายดี อาจจะนำพากันไปทำอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ในช่วงนี้แล้วได้ดีมากนะคะ เรือนที่ 9 <laughs> เดินทางบางท่านได้ท่องเที่ยว บางท่านได้โยกย้ายนะคะ บางท่านย้ายประเทศเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เรือนที่ 10 ได้ไพ่2ดาบ 8 ไม้เท้ามากับ2ดาบค่ะ นี่แหละเรือนที่ 10 เรือนการงานค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ทำงานยากๆ หรือทำงานที่ไม่เปิดเผย หรือทำงานที่ผู้อื่น ทำไม่ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนงาน ตัดสินใจเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ หรือมีข้อเสนอในเรื่องงานใหม่เข้ามาหาคุณค่ะ หรือบางท่านก็ อาจจะ แบบ มีเหตุให้เข้าไปทำงานช่วยผู้อื่น เข้าไปทำงาน รับช่วงต่องานจากผู้อื่น หรือผู้อื่นทำงานค้างไว้แล้วต้องออกจากงาน โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็ไป รักษาการตำแหน่งนั้นทำงานแทนในตำแหน่งนั้น อย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ เพราะว่าพระฤหัสบดีเป็นดาวการงานของชาวมิถุนนอกจากเป็นดาวคู่ครองนะคะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันว่าจะได้ไปรับช่วงงานต่อจากผู้อื่นนะคะ ถ้ามีคู่ก็เลยเป็นอย่างนั้นนะคะว่าคุณอาจจะถ้าหากเป็นคนที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงแล้วเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการมีคู่ ก็จะเจอคู่ที่ อาจจะแบบ ดูเป็นคนที่ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย <laughs> นะคะ ตรงประเด็นอย่างนั้นเลยแหละนะคะ หรืออาจจะเป็น คนที่ดู ตอนแรก คุณอาจจะ ไม่เข้าใจกันหรือว่า อาจจะมีความแตกต่างไม่เหมือนเดิม คุณจะเจอคู่ที่ไม่เหมือนที่คุณเคยมีมาก่อนนะคะ คู่นั้นไม่เหมือนเดิม ถ้าหากว่าคุณจะมีความรัก คู่นั้นจะไม่เหมือนคนที่เคยคบหามาในอดีต เป็นใหม่แบบใหม่เลยอะนะคะ แบบใหม่แบบสับ <laughs> ถ้าหากว่าคุณนั้นมีปัญหาในเรื่องราวของความรัก คนรักจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เลย ถ้าคุณเป็นคู่กันอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่มีทางเลิกกัน ถ้าคุณแบบจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนรักน่ะเหมือนกับ เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่อย่างนั้นเลย แล้วดีขึ้นมากอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ เรือนลาภผลลาภะได้ไพ่9เหรียญค่ะ คุณจะมีความมั่งคั่งเข้ามา อย่างนั้นยังไงการเงินก็จะได้ดีนะคะ เฟื่องฟูทางการเงิน แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยในเรือนวินาศนะคะ เรือนที่ 12 ใต้สำรับมี Justice ค่ะ The Justice 7 เหรียญ Seven of Cups โอ้ สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็1เหรียญการเงินดีมาก เฉลิมฉลองความสุขและความสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน คุณจะไม่ยอมหวนกลับไปเป็นสิ่งเดิมอีกแล้ว หรือชีวิตของคุณจะไม่มีวันย้อนกลับไปมีเรื่องราว อะไรดังเดิมอีกต่อไปนะคะ หรือสายน้ำไม่ถอยกลับ บางความสัมพันธ์ ไม่ถอยกลับนะคะ แล้วก็ความขาดแคลนที่เคยมีไม่มีทางวนกลับมา หรือปัญหาที่เคยมีไม่มีทางวนกลับมาอีกแล้ว สี่ถ้วยในเรือนวินาศค่ะ การเงินนี่แหละจะมา <laughs> ความร่ำรวย ความรุ่งเรืองการเฉลิมฉลองทรัพย์นี่แหละจะมานะคะ วาสนาทางการเงินจะดีมากเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกส่งเสริม support นะคะ ให้ได้รับความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จะตั้งตัวตั้งตนได้ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตั้งตัวตั้งตน มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าหากท่านใดที่ทรัพย์ใหญ่ก็มีอยู่แล้วนะคะ ชีวิตดีในทุกๆด้าน ได้สิ่งดีๆในทุกๆด้าน ก็เหลือปลดล็อกพลังงานภายในใจของตัวเองที่จะเข้าสู่ช่วงมีความสุข ปมใดๆที่เคยสร้างความทุกข์ให้กับคุณ คุณไม่เอาอีกแล้ว ปมใดๆที่เป็นความคิดหมุนวน ปมใดๆที่เป็นความคิดซ้ำๆร่องเก่าที่ทำให้เกิด ความไม่สบายใจนะคะ ความหม่นหมอง คุณละทิ้งหมดเลย คุณไม่เอา คุณไม่เป็น คุณไม่อยากเป็น แล้วคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าชะตาชีวิตของคุณจะต้องดี จะต้อง เบิกบาน จะต้องแจ่มใส จะต้องพึ่งพาตัวเองได้ จะต้องไม่ผูกมัดจิตตัวเองเอาไว้กับความหดหู่อีกต่อไป จะร่าเริง นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสง่างามอย่างแท้จริง นี่คือชะตาชีวิตของ ชาวมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ อุ๊ย ยังไม่เปิดไพ่ Oracle <laughs> เกือบอวยพร เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ อาจจะมีเสียงดนตรีคลอบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ น่าจะมี เทศกาลอะไรบางอย่างแถวบ้านเอฟนะคะ เรามาเปิดไพ่ Oracle กันค่ะ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรอีกคะ The Loving Woman หญิงผู้เป็นที่รักนะคะ คุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับการถูกประคบประหงม คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ คุณจะได้รับ ความ หวานชื่นนะคะ จากคนรักจากคู่ครองค่ะนะคะ พลังงานที่กระจัดกระจาย ถ้าหากใครที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายจนคุณได้ตื่นรู้ คุณจะรวบรวมพลังงานที่กระจัดกระจายกลับมาตระหนักรู้ และฟื้นฟูคุณค่าของตัวเองอยู่ในจุดที่จากนี้ไป คุณจะคู่ควรกับการได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ คุณจะคู่ควรกับการได้รับชีวิตที่สุขสบาย คุณจะคู่ควรกับการได้รับความรัก คุณจะอยู่อย่างเบิกบานและแจ่มใส และคู่ควรที่ตัวเองจะมองตัวเองในแง่ดี และพึงพอใจและมีความสุขในตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ Hidden Motivation แรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ Joy at Fun บางท่านได้ไปเที่ยวสนุกสนาน Back and Forth ไปและกลับค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปที่เก่า กลับไปเจอมิตรสหายเก่า หรือกลับไปอยู่ในที่ที่เก่าๆที่เดิมๆนะคะ หรือวนกลับไปทำงานกับที่ทำงานเดิมๆที่ทำงานเก่าๆ หรืองานเก่าๆย้อนวนกลับมาให้คุณได้ทำอีกครั้งหนึ่งและได้ผลตอบแทนเป็นจำนวนมากนะคะ คุณจะเข้าสู่ภาวะเบิกบานใจ บางท่านได้ไปเที่ยวสนุกสนานเลยในเดือนกรกฎาคมนะคะ บางท่าน อาจจะมี ความรักครั้งเก่าวนกลับมา คน มันจะมีภาวะที่ว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นคู่กัน ยังไงความสัมพันธ์จะต้องดีขึ้น แล้วความสัมพันธ์นั้นน่ะ คนรักจะเหมือนใหม่เลยนะคะ เหมือนคนรัก แปลงร่างเลยไม่เหมือนเดิม เติบโต แล้วก็รักใคร่และเบิกบานใจเวลาอยู่ร่วมกันมีแรงจูงใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกัน มีแรงจูงใจที่จะทนุถนอมความสุข บำรุงใจกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณจบความสัมพันธ์ ถ้าหากมีเรื่องบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนี่ย พลังงานเดิมกระจายออก และคุณคู่ควรกับสิ่งที่ เป็นเรื่องนี้จากนี้ต่อไปก็คือ คุณอาจจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ที่ไม่เหมือนคนที่ผ่านมา แต่คนคนนี้คุณอาจรู้จักกันอยู่แล้ว คุณอาจคุ้นเคยกันมาในฐานะเพื่อน ในฐานะเพื่อนร่วมงาน ในฐานะพี่ที่รู้จักกัน ในฐานะน้องที่คุ้นเคยกันแบบนั้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ค่ะ หรือ บางท่านอาจจะแปลว่า ตัวคุณ กำลังจะ ได้แบบ เข้าสู่ชีวิตที่ถูกประคบประหงม เข้าสู่ชีวิตที่ถูกเอาใจใส่ วัยเด็กย้อนวนกลับ ถ้าใครที่แบบวัยเด็กแทบจะไม่เคยถูกเอาใจใส่ ไม่เคยถูกประคบประหงม ไม่เคยถูกตามใจ ไม่เคยได้ใช้ความเป็นเด็กนะคะ ความสนุกสนานในวัยหนุ่ม ในวัยวัยรุ่น วัยเด็ก การถูกประคับประคองใจเช่นนั้นน่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตเช่นนั้นในช่วงนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและ you deserve คุณคู่ควรนะคะ นี่สิ่งที่ซ่อนเอาไว้ สิ่งที่คุณยังไม่เคยได้รับ คุณจะได้รับนะคะ you deserve love นะคะ คุณคู่ควรกับการถูกประคับประคอง คุณคู่ควรกับการถูกเอาใจใส่ คุณที่เสียสละและไม่ได้เอาโชคชะตา แห่งการได้รับก่อน แต่กลับเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็มั่นคงในการเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละจากนี้โชคชะตาจะหล่อเลี้ยงคุณ ให้คุณได้รับแบบความสนุกสนานเบิกบานใจเหมือนเด็กไร้กังวลที่ได้อยู่อย่างแจ่มใสนะคะ อยู่อย่างเบิกบานนะคะ และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่พรหมชาติกันนะคะ ดีจังเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ ไพ่พรหมชาติอยากจะบอกอะไรกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อีกคะ สุภาความเจริญรุ่งเรืองค่ะ สุภาดาวประจำเรือนสุภาน่ะเป็นเกษตราธิบดีดาวพระราหูนะคะ เนี่ยเจริญรุ่งเรือง สุขสมบูรณ์ ดีงาม เข้าสู่ภาวะสงบสุขแห่งชีวิตนะคะ ถ้าหากใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายดี หากใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายดีนะคะ ใครที่มีโรครุมเร้าก็จะเจอหนทางการรักษานะคะ สงบสุขสันติสุขค่ะ แต่มันก็มีบ้างนะคะ ผู้ที่ไม่ได้เกณฑ์นี้ มีน้อยนะคะ แต่มีไหมมี ถ้าหากคุณนั้น เป็นผู้เสียสละ ถ้าหากคุณนั้นเป็นผู้พึ่งพาตัวเอง สู้ชีวิตนะคะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะให้ใครมาทำความสบายให้ตน ไม่ได้พึ่งพาผู้ใดเลยนะคะ แล้วตัวเองก็มีแต่เป็นผู้สร้างผู้ทำผู้หา แล้วก็ แบก มาก่อนนะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ทีนี้มันก็จะมีบางท่านเท่านั้นเนาะนะคะ ที่ อาจจะต้อง ถ้าเกิดว่าจิตน่ะไม่หายหดหู่และมัวและแบบมีภาวะที่ รู้สึกว่า ต้องการให้ผู้อื่น เป็นผู้จัดหาต้องการให้ผู้อื่น ให้สิ่งนั้นให้สิ่งนี้ แม้กระทั่งความสุขของตัวเองก็อยากให้ผู้อื่นเป็นผู้รับผิดชอบ อาจจะมี บางท่านน่ะ ดาวเดินเป็นกาลากินีนะคะ ดาวประจำตัวเอ่ยหรือว่าดาวพฤหัสที่มาทับลักษณ์มาเป็นกาลี หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่แบบมันมีภาวะที่ อาจจะมี ดาวคู่ศัตรูทับกันเล็งกันในดวงชะตานะคะ ในช่วงนี้มันเป็นเหตุที่ จะสร้าง การรวบรวมพลัง ถ้าใครที่ทุกข์ขอให้รู้ว่ามันมีโจทย์ที่ต้องแก้ คุณจะต้องทำงานยากนี้ให้สำเร็จด้วยการรวบรวมพลังใจกลับคืนมาว่า เอ๊ะ ไม่มีใครเกิดมาแล้ว จะต้องเป็นความสุขให้แก่เรา ไม่มีใครเกิดมาแล้ว มีหน้าที่รับใช้ความสบายใจของเรา เราจะต้องลุกขึ้นมายังไงแล้วแกะเปลือกสิ่งที่รุมเร้าในใจนี้ แล้วเราจะได้ มีความสุขอย่างเป็นอิสระภาพสักที เป็นอิสระภาพ จากสิ่งต่างๆด้วยที่เป็นความคาดหวัง และแม้กระทั่งจากตัวเอง เป็นอิสระจากตัวเองที่คอยแบบ ใช้ความคิดกดตัวเองให้ทุกข์ มันอาจจะมีแรงจูงใจบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่คุณจะต้องแกะให้ออกตรงนี้ แล้วเดี๋ยวคุณจะล้างความเป็นอมิตยูได้นะคะ ปุตตะ บางท่านมีข่าวดีเรื่องการมีลูก มีบุตร มีบริวารนะคะ บางท่านจะได้ความชื่นใจจากลูก ลูกบุตรบริวารอาจจะสอบแข่งขันเข้าเรียนต่อ หรือว่าทำอะไรได้สำเร็จนะคะ แล้วชื่นใจมากๆเลย บางท่านที่ลูกยังไม่โต ยังไม่มีลูกก็มีข่าวดีเรื่องการมีลูกมีบุตรมีบริวารนะคะ <laughs> หรืออาจจะได้ชื่นใจจากบุตรบริวารก็ได้ค่ะ ถ้าบุตรบริวารแบบโตแล้วนะคะ แล้วก็จอเนี่ยมีผู้อุปถัมภ์คุณปีจอนะคะ จะมีคนที่อยากจะใส่ใจในตัวคุณเจดีทอง พระเกศนะคะ คุณจะได้รับโชคชะตาชีวิตที่เข้าสู่ช่วง ชะตา อันเป็น ความละมุน <laughs> ความละเมียดละไมนะคะ อันเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายดายนะคะ การเป็นคนที่มีความเบิกบานและแจ่มใสได้ง่ายดายนะคะ เข้าสู่ช่วงผลบุญผลกุศลส่งผล ผู้ใดที่ผ่านมานั้นเคย ให้ไปก่อน 6 เหรียญ คือการให้อะไรออกไป นะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งจิตอยู่ในจุดของการช่างเรียกร้องนะคะ ช่างขอนะคะ <laughs> แบบ ช่างอธิษฐานถึงแต่คนมาทำสิ่งนั้นให้ ขอให้คนทำสิ่งนี้ให้ แต่จะสร้างด้วยตัวเองนะคะ และพึ่งพิงตัวเอง คือพึ่งพาผู้ใดไม่ได้อะนะคะ สิ่งนั้นจะวนกลับมานี่แหละไปและกลับ สิ่งที่เคยให้ผู้อื่นมาจะวนกลับให้คุณนั้นมีชะตาชีวิตที่มีรากฐาน รุ่งเรืองผลกุศล จะดลบันดาลให้คุณสุขกายสุขใจ ร่มเย็นและเป็นสุขนะคะ ชีวิตของคุณจะกินดีอยู่ดีและก้าวหน้าแบบคู่ควรเนี่ย ความคู่ควร justice นะคะ แล้วก็ you deserve นะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะถูกเสริมกำลังโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระเกศจะเข้าเรือนราศีมิถุนวันที่ 19 กรกฎาคมพร้อมๆกับพระพุธดาวประจำตัว กอดกันเข้าบ้านนะคะ บุญมาถึงตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง มาส่งเสริมดวงชะตาผลบุญผลกุศลเก่าจะกลับมาส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณ อยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขไปในที่แห่งใดผู้คนก็ต้อนรับนะคะ ใครๆก็ยินดีปรีดาที่จะอุปถัมภ์ค้ำจุนและมอบสิ่งดีๆให้ชะตาชีวิตของคุณจะเข้าสู่ช่วง ชีวิตเรียบร้อยนะคะ ชีวิต ได้ละเลียดความสุข ชีวิตได้ลิ้มรสชาติ การเป็นคนโปรดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองจบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่คือวาสนาของชาวมิถุนนะคะ ผู้ใดที่ เร่งตื่นเร่งทำเร่งหาด้วยตัวตนที่จะพึ่งพาตัวเอง แล้วก็ประสงค์ที่จะเบิกบานและแจ่มใสไม่ได้ยึดติดกับความสุขที่ว่าผู้อื่นจะต้องทำอะไรให้ตนนะคะ แล้วก็ทำให้กับตัวเองและแผ่พลังงานสยายความเบิกบานไปสู่ผู้อื่น เป็นพื้นที่ที่ร่มเย็นปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ดราม่านะคะ ไม่ใช่คนดราม่านะคะ เป็นคนที่อยู่อย่าง เบิกบานนะคะ นี่แหละคือคนที่จะได้รับผลบุญผลกุศลเจดีย์ทอง สุขกายสุขใจเป็นของคุณนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุน ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมิถุนทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนเตรียมรับความรักที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางท่านหมายถึงคนรักเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ บางท่านหมายถึงได้คนรักใหม่เลยนะคะ <laughs> ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ